สวัสดีครับผมมี Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้นะครับ สวยงามพรีเมียมแน่นอนนะครับ ปี 2019 นะครับ เครื่องยนต์ VTEC เดิมๆเลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยแจ่มแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับว่าคันนี้detail อะไรบ้างนะครับ จัดให้แจ่มๆแน่นอนพี่ออปชั่นโคตรเน้นเลย คุ้มจัดเลยนะ ดูกระจังหน้าดิพี่นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ LED Spotlight นะครับ ดูไฟเลี้ยวดิพี่นะครับ มีด้านข้างด้วยนะครับนะฮะเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหแจ่มๆดูแม็กดิพี่นะครับลวดลายสวยงามนะครับพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ จัดว่าเด็ดนะคันนี้นะครับ โอ้โหแม็กขอบ17นะครับดูสวยมากนะฮะเห็นไหมนะฮะเดิมๆนะ จานเบรกเป็นจานดิสหน้าจานดิสหลังนะครับ สวยๆพรีเมียมเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สามารถเปิดได้นะครับเห็นไหมนะครับโอ้โหของใช้สอยนี่เยอะมากพี่รอยตำหนิไม่มีเลยนะ เห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จัดจ้านแน่นอนพี่คันนี้นะครับพร้อม ducktail ให้เซ็นเซอร์ให้พร้อมนะครับ สวยแจ่มแบบนี้เลยนะครับพรีเมียมพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมสวยดูง่ายสบายตานะครับ เห็นไหม accessory ครบเลยกระจกไฟฟ้าทั้งคันพี่ keyless พร้อมนะครับโอ้โหกุญแจรีโมทแบบว่าออปชั่นแบบแน่น ๆ แบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะคันนี้ ยนต์ 1.8 EL เบนซินนะครับ สวยๆ VTEC คันนี้เลยนะครับแจ่มๆดูง่ายสบายตานะครับ เห็นไหมน็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมๆมอกชัดเจนนะครับ รถสวยดูง่ายนะครับ โอ้โห ขับสบายๆ ภายในนะครับ ภายในเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เห็นไหมสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ดูคอนโซลข้างหน้านะครับ เห็นไหมจัดแบบว่าพรีเมียมเลยนะครับ เห็นไหมโอ้โห ดูดินะครับ ดู detail นะครับ เห็นไหมพวงมาลัย multifunction นะครับ มีเกียร์ออโต้พร้อมเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ ดูคอนโซลข้างหน้ามีใส่แก้ววางได้ด้วยนะครับ พร้อมเลย USB พร้อมนะครับแอร์แบ็กพร้อมนะครับ ฟิล์มพร้อมนะครับ push start ทุกอย่างน้ำมันมีให้เต็มถังพี่นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เบาะนะครับ เป็นเห็นไหมเบาะเป็นรอยคาดนะครับ สีครีมดำนะครับ เห็นไหมโอ้โห ดูคอนโซลเกียร์เลยพี่นะครับ มีระบบ econ พร้อมนะครับ ทุกอย่างเบรกมือไฟฟ้านะคันนี้ออปชั่นแน่นมากนะครับ บอกได้เลยว่า EL คันนี้นะครับ สวยคุ้มๆแน่นอนพี่นะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าพี่ โอ้โหแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น นะฮะเบาะสีครีมคาดดำนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เห็นไหมจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห กระจกข้างไฟฟ้านะครับ ดู detail ด้านข้าง เห็นไหมสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมนะครับแจ่มๆสีครีมนะครับ เห็นไหมมีที่วางแขนให้พร้อมนะครับ โอ้โหแจ่มๆเลยผมลองนั่งให้ดูดีกว่านะครับ สวยๆเลยแล้วนั่งได้ไม่ติดขาพี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ดูดิ นะครับแจ่มๆแบบนี้เลยวางกงวางแก้วได้นะครับ โอ้โห ดูดีมากนะครับแจ่มๆแบบนี้เลยนะฮะจัดให้เลยคุ้มๆเลยพี่ นะครับ คันนี้นะครับผมขอเสนอราคาให้เลยนะครับเพียง 499,000 เท่านั้นนะครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ 9,000 กว่าตลอดสัญญานะครับนะฮะเครดิตดีๆสวยงามมากแน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ไวอนุมัติไวแน่นอนพี่นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยครับที่ SISC 558นะครับรถบ้านสมชายนะครับนะฮะวันนี้รถสวยตรงปกไม่จกตานะครับนะฮะจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับสามารถมาลองขับได้ที่นี่เลยนะครับได้ดูรถสวยๆแบบนี้นะครับพรีเมียมแบบนี้นะครับอย่าลืมนะพี่นะกดติดตามด้วยนะครับคุ้มๆแบบนี้นะครับนะฮะของแถมมีอะไรบ้างสามารถสอบถามได้เลยนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตาต้องรถบ้านสมชายแน่นอนนะครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ